สวัสดีค่ะ วันนี้รายการ Spotlight จะนำเสนอเรื่องการสัมมนาเชิงปฏิบัติการ ATC Meeting ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมา เพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดทำตารางการปฏิบัติงาน หรือ Rostering System ให้เป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศ เพื่อให้สอดคล้องกับข้อกำหนดด้านความเหนื่อยล้า หรือ Fatigue Management และนำไปสู่การออกใบรับรองของสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยค่ะ
ได้ทางภูมิภาคเราเนี่ยฮะก็ได้เตรียมตัวมาโดยแล้วก็รวมทั้งส่วนของ สุวรรณภูมิดอนเมืองทุ่งมหาเมฆด้วยนะครับก็ มีระบบที่ใช้ร่วมกันนะครับทั้งทั้งตัววิทยุการบินนะครับเพื่อจัดการเรื่องเกี่ยวกับตัว เอ็น ซี ยี่สิบหกเนี่ยนะฮะที่เป็นไอ้เรื่องของไอ้ rostering นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะไปถึงไอ้ เอ็น ซี สามสิบสอง เรื่อง fatigue ด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็ก็ทางเราก็เป็นเป็นหนึ่งเดียวนะครับในการที่จะเข้าสู่เรื่องนี้เต็มตัวนะครับในวันที่หนึ่งตุลานะครับซึ่งก็วันนี้ก็เราก็มีมีมีความพร้อมนะครับก็ มาเตรียมการกันนะครับเพื่อจะ เตรียมสรุปแล้วก็นำที่จะ นำเสนอกับทางกพทนะครับก่อนหน้าที่จะมีการ transition จริงๆนะครับซึ่งก็อันนี้ก็ถือว่าเราก็ประสบความสำเร็จมากนะครับก็วันนี้ก็ก็ เราก็คงได้ข้อได้ข้อสรุปนะครับทั้งหมดนะครับเพื่อจะเพื่อจะเป็น แสดงถึงความพร้อมของวิทยุการบินที่เราจะเข้าสู่ การตรวจประเมินของของของ ไอ เค โอ นะครับนะครับซึ่งก็คือหมายหมายถึงการที่จะได้ไอ้ ใบรับรองนะครับนะครับในด้านของตัว เอ ที เอส ของเรานะครับนะครับ
การเตรียมความพร้อมในส่วนของปฏิบัติการเราเนี่ยค่ะทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคเนี่ยเราดำเนินการมา ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะวันนี้ก็เป็นการมาสรุปข้อมูลในส่วนของการทำ rostering ของภูมิภาคที่จะให้ได้มาตรฐานเดียวกันทั้งหมดทั้ง เก้าศูนย์ นะคะและรวมทั้งในส่วนของสุวรรณภูมิดอนเมืองแล้วก็ที่สจกับสบด้วยนะคะซึ่งวันนี้ค่ะจะได้ข้อสรุปไปดำเนินการต่อแล้วก็ทางกพทเองก็ได้มีการไปประชุมหารือร่วมกันโดยท่านผอทเนี่ยได้นำทีมไปเมื่อวันที่เก้ามิถุนาก็ได้ข้อสรุปจากที่กพทเขาแจ้งเรามาว่าเราต้องไปดำเนินการอย่างไรบ้างนะคะรวมทั้งในส่วนที่การเตรียมการของเราซึ่งเราก็ได้ไป แจ้งให้กับทางกพทได้รับทราบ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยมันก็จะเชื่อมโยงไปในเรื่องของการออกใบรับรองนะคะที่ท่านผอทได้ได้กล่าวไปเมื่อกี้ รวมทั้งการที่เราจะรับการตรวจจาก ไอ เค โอ ในปีหน้านะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมทั้งหมด ซึ่งพี่ก็มั่นใจว่าผลของการประชุมการทำสัมมนาร่วมกันในวันนี้นะคะ ทุกภาคส่วนในส่วนของปฏิบัติการทั้งส่วนกลางและภูมิภาคเนี่ยค่ะ จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่เราบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่เราต้องการนะคะ และเราก็จะสามารถแก้ไข เอ็น ซี ยี่สิบหก รวมทั้ง เอ็น ซี สามสิบสอง ได้ แน่นอนค่ะ อันนี้พี่มั่นใจนะคะ ก็อยากให้ทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
คำว่า Digital Transformation นั้นก็เป็นแนวนโยบายของท่านหมอทในภาพรวมทั้งหมดนะฮะต่อไปองค์กรของเราจะ transform สู่ดิจิตอลในส่วนนี้นะครับเราได้ใช้โปรแกรมนะฮะเขาเรียกว่า e-roster ซึ่ง ด้านหลังนี้จะเห็นได้ว่าเป็นผลผลิตของ ของพนักงานเราเองนะฮะซึ่งเป็นที่น่าภาคภูมิใจและได้จดลิขสิทธิ์ไว้แล้วนะครับอันนี้จะขยายผลต่อการที่จะไปสามารถที่จะไปไปทำ business model อันนั้นจะเป็นอันเป็นเป็นเป็นขยายผลต่อไปนะครับอันนี้ โปรแกรม e-roster นั้นเนี่ยเป็นดิจิตอลล้วนๆนะครับใช้ใช้ Data เข้ามา ในการประมวลผลนะครับในการที่จะ ทำงานนะฮะและทั้งแสดงผลออกมาในรูปของแดชบอร์ดนะครับมีการทั้งตรวจสอบข้อมูลได้อย่างแม่นยำนะฮะ สิ่งเหล่านี้เป็นความภาคภูมิใจของ AEROTHAI นะครับ
มาตรฐานและความปลอดภัยเป็นตัวประสานนะครับ เป็นตัวนำกฎระเบียบนะครับ เข้ามาใช้กับบริษัทนะครับ เพื่อให้เป็นไปตามกฎหมายนะครับ ที่ทางประเทศได้กำหนดให้สำนักงานการบินพลเรือนเนี่ยเป็นผู้กำกับดูแลนะครับ วันนี้ผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ว่าวิทยุการบินนะครับ สามารถที่จะรับการรับรองจากสำนักงานการบินพลเรือนระหว่างประเทศนะครับ ถึงแม้ว่า สิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี้ยนะครับ เราจะเป็นการ ปิดข้อตรวจพบ นะครับ ปิดข้อพบเห็นนะครับ ที่ที่ทางกปท.ได้มีการดำเนินการมาตั้งแต่ปี หกสาม นะครับ วันนี้เป็น ฤกษ์งามยามดีมากนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่มั่นใจได้ ผมมั่นใจได้ได้เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้เข้าร่วมไปกับท่านผบท.และทาง ผู้บริหารของเรานะครับ ได้ไป แจ้งแล้วก็ชี้แจงนะครับ สิ่งที่บริษัทกำลังดำเนินการนะครับ ซึ่งเป็นถือว่าเป็น วิกฤตอย่างหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ที่ต้องรองรับการตรวจสอบ นะครับ มาตรฐานความปลอดภัยจากองค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศหรือ ไอ ซี โอ นะครับ ทางด้าน ยู โซฟ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เรา คิดว่า นะครับ และมั่นใจว่าเราจะปิดข้อพบเห็นที่เปิดอยู่เนี้ยนะครับ เอ็น ซี ยี่สิบหก และ เอ็น ซี สามสิบสอง ได้แน่นอนนะครับ
การสัมมนาในครั้งนี้จะมีรายละเอียดอะไรบ้าง ความคืบหน้าในการจัดทำ Rostering System และ Fatigue Management จะเป็นอย่างไรนั้น รายการ Spotlight จะนำเสนอในโอกาสต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ